ในสมัยพุทธกาล มีตระกูลหนึ่ง มีทรัพย์ถึงแปดสิบโกฏแปดร้อยล้าน มีบุตรเศรษฐีเกิดในตระกูลเศรษฐีนี่แหละ ดูมาดบุตรเศรษฐีที่เกิดในตระกูลเศรษฐี มีทรัพย์แปดสิบโกฏ สง่างาม พ่อกับแม่นี่รักมาก พอพ่อกับแม่ ชราภาพแล้วก็บอกว่า ลูกเอ้ย พ่อกับแม่นะมีทรัพย์ตั้งแปดสิบโกฏ ลูกจะไปทำมาหากินเลย เอาทรัพย์ที่พ่อกับแม่หามาให้เนี่ยใช้เนี่ย
โอ้โฮ
ชาตินี้เนี่ยก็ใช้ไม่หมด จะกินจะใช้ยังไงก็ไม่หมด เพราะฉะนั้นเจ้าไม่ต้องไปทำงานหรอก ทำแล้วมันเครียด เดี๋ยวความเครียดระบาด เพราะฉะนั้นนี่ ใช้ทรัพย์ที่เถิด ลูกก็ชอบอยู่แล้ว บอกโอเคพ่อ จะทำหน้าที่ใช้ทรัพย์อย่างเดียว วันๆก็ ดีดกีตาร์ร้องเพลงกันไปวันๆหนึ่ง อีกเมืองหนึ่ง มีธิดาเศรษฐี มีทรัพย์แปดสิบโกฏเหมือนกัน ในทำนองเดียวกันเลยเธอเป็นที่รักของพ่อกับแม่ ลูกเอ้ย อย่าไปทำมาหากินอะไรเลย หรือทำมาค้าขายเลย ทรัพย์เราก็เหลือเฟือ
ครับ
ลูกก็เป็นลูกคนเดียว ใช้ทรัพย์ไปเถิด พ่อกับแม่แก่แล้วอยู่ใกล้ๆกัน พ่อกับแม่จะได้ไม่เหงา ลูกก็โอเค วันวันหนึ่งก็ใช้ทรัพย์ หยิบเอามาดูเรื่อยชื่นชม โอ้โห ใส่ไม่ซ้ำกันเลยดิ ต่อมาเมื่อทั้งสองเจริญวัยกันสองตระกูล พ่อกับแม่ หาตระกูลที่ มีทรัพย์เสมอกัน ก็เลยมาแต่งงานกัน สองตระกูลมีความคิดเหมือนกัน มีลูกคนเดียวกันเหมือนกัน
ครับ
คู่นี้นี่มีบุญมาดีนะ แต่ว่าใช้ทรัพย์ไม่ค่อยจะเป็นเลยนะเนี่ย เดี๋ยวเราก็จะรู้ว่าใช้เป็นไม่เป็น พ่อก็ ถึงแก่กรรม ทั้งสองฝ่ายเลย พ่อกับแม่ เพราะฉะนั้นทรัพย์สองตระกูลรวมกันก็หนึ่งร้อยหกสิบโกฏ มากมายมหาศาลทีเดียว
โอ้โฮ
ก็เลยไปเข้าเฝ้าพระราชา วันละสามครั้ง มีอยู่วันหนึ่ง ในเมืองนั้นมี ขี้เมาอยู่กลุ่มหนึ่งนี่มาแล้ว ขี้เมาเนี่ย พอกินเหล้าก็เล่าเรื่อง พอเล่าเรื่องกับเรื่องเหล้าเล่ากันไปเล่ากันมาบอกว่าทำไงเราจะได้กินเหล้าตลอดชาติ เพราะเหล้าเนี่ย ดีกว่าน้ำวิเศษทั้งหลายในโลก เราอยากกินตลอดชาติ คุยไปก็หารือไปเกิดปิ๊งไอเดียขึ้นมา เราจะต้องหาเศรษฐีผู้มีทรัพย์มาก จะหาวิธีการให้ เศรษฐีนั้นติดเหล้าเหมือนอย่างพวกเรา เราก็จะได้อาศัยทรัพย์ของเศรษฐีนั้น มาซื้อเหล้ากินกัน ในสุดก็ สืบไปจนพบเลยว่า เศรษฐีที่มีทรัพย์มากนั้นก็คือ เศรษฐีที่เข้าเฝ้าพระราชาวันละสามเวลาเมื่อกี้นี่แหละ แล้วก็สืบว่าไปเฝ้าพระราชาแล้วเดี๋ยวจะต้องผ่านทางนี้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราเตรียมการ เศรษฐี หลังจากกลับจากเข้าเฝ้าพระราชาเดินผ่านมากับบริวาร กลุ่มขี้เมานั้นพอเห็นท่านเศรษฐีผ่านมา แสดงท่าทางว่ามีความสุขสนุกสนาน ย่อขึ้นมาเลยว่า ขอท่านเศรษฐีมีอายุยืนหนึ่งร้อยปี เศรษฐี สงสัยก็เลยถามกับคนรับใช้ ซึ่งคนรับใช้ก็ขี้เมาอยู่แล้วนะเอ๊ะเขากำลังทำอะไรกันอยู่นั่นน่ะ เขากำลังดื่มน้ำชนิดหนึ่ง เรียกว่าสุราตอนนั้นยังไม่แพร่หลายเท่าไหร่ คนก็ยังไม่ค่อยรู้จักสุรากัน เศรษฐีก็ถามสุราคืออะไร บอกโอ้โห สุราเหรอ ไปถามใครไปถามถามขี้เมา คือน้ำที่อร่อยที่สุดในโลก น้ำอร่อยที่สุดในโลกเลยท่านเศรษฐีถ้าดื่มแล้วเนี่ยจะคึกคัก จะคึกคักมากทีเดียวแหละ จะเป็นคนละคนกันไปเลยจะเคลิ้มทีเดียว แล้วก็ ลดคอเลสเตอรอล ความดันสูงกินแล้วต่ำความดันต่ำกินแล้วสูงทำอะไรได้ทุกเรื่องเลยนี่ครับอือหือ เศรษฐีก็บอกอ้าวถ้าเป็นอย่างนั้นจริง มา ไปเอามาให้เราลองดื่มสิ ขอดื่มแล้วตอนนี้ พอดื่มเข้าไปเท่านั้น กำลังกลืมกลืมพวกพวกขี้เมาก็มาเชียร์เลย โอ้โหลุยเข้าไปเลยท่านเศรษฐีโอ้โหท่านดื่มแล้วนี่สง่างามกว่าเดิมนี่เห็นไหม เป็นไง บ้าขึ้นมาทันทีเลยคนดีๆเนี่ย บ้าขึ้นมาทันทีไอ้นี่ก็กองเชียร์กันเยอะแยะ ยิ้มกริ่มเลย ตอนหลังก็เลยต้องจ่ายเงินน่ะเอาไปซื้อสุราเลยเลย ดื่มคนเดียวด้วยแล้วก็ไปชวนพรรคพวกมาดื่มกันด้วย เพราะดื่มคนเดียวตอนหลังมันชักไม่สนุกละ ต้องดื่มกันเป็นทีม อืม มันจะได้สนุก กินเหล้าก็เล่าเรื่องเล่าเรื่องกับเรื่องเล่า ไม่ได้ดื่มเปล่าๆนะไปเที่ยวซื้อดอกไม้ของหอมกันมา แล้วก็ชวน นักดนตรีหางเครื่องระบำอะไรต่างๆ มากล่อมบรรเลง แล้วก็ตกรางวัลให้ ทำทุกวันเลย ไม่ใช่หีบสมบัติก็ว่างเปล่าเหลือแต่หีบ พนักงานดูแลทรัพย์ก็มาบอกว่าเกลี้ยงแล้วท่าน แปดสิบโกรธ หมดแล้ว เอ๊ะงั้นของภรรยาเรามีบ้างไหม ถามเลย พนักงานดูแลทรัพย์ก็บอกว่ามีพอมีบ้าง ก็เลยไปเอาทรัพย์ของภรรยามา และใช้ด้วยวิธีการเดิม ในสุดสมบัตินั้นก็หมด พอหมดก็หาวิธีทำไงจะได้ได้ทรัพย์มาอีก เขาทำไง เอาสวนดอกไม้ขาย หมดไปกินเหล้าหมดไม่น่าเชื่อในร่างกายยาวานาคือกวางศอกเนี่ย เหล้าใส่เข้าไปกี่ตุ่มกี่ตุ่มเนี่ยมันใส่ได้เรื่อยๆแปลกดีเหมือนกัน หมด ก็ขายอะไรต่อ สวนผลไม้ เอาไปกินเหล้าอีก หมดมันติดแล้วตอนนี้ ขายอะไรต่อ ยานพาหนะ
ครับ
ยอมเดินเอา แล้วก็ขายสิ่งเล็กๆน้อยๆในบ้าน จนกระทั่งขายบ้าน แต่ว่าขออาศัยอยู่ไปก่อน
ครับ
เนี่ยหน้าตาก็ชราลงไปเลย เป็นไงเมื่อกี้นี้
โอ้โฮ
ยังกับพระเอกนางเอก
ครับ
ตอนนี้ชราไปแล้ว พอแก่ตัวทรัพย์ที่พอจะมีอยู่ก็หมดลง ถูกเจ้าของบ้านใหม่ไล่ออกจากบ้าน ก็ไปเที่ยวอาศัยอยู่บ้านโน้นบ้านนี้ไปวันๆในที่สุดก็ต้องถือกระเบื้องไปเที่ยวขอทาน ขอเศษอาหารจากผู้อื่นเลี้ยงชีพกันไปวันๆไม่น่าเชื่อเลยนะ ต่อมาพระบรมศาสดา มากับพระอานนท์เป็นปัจฉาสมณะ เห็นสามีภรรยาคนนี้ยืนขอเศษอาหารที่เหลือจากภิกษุ ที่หน้าโรงฉัน พระองค์ก็เลยทรง แย้มโอษฐ์ เมื่อพระองค์ได้แย้มพระโอษฐ์พระอานนท์ก็ได้ทูลถามว่า ทรงแย้มเพราะเหตุใด พระองค์ก็บอกว่า อานนท์ จงดูบุตรเศรษฐีมีทรัพย์มาก แต่ผลาญทรัพย์ไปถึงหนึ่งร้อยหกสิบโกฏ ตอนนี้ต้องพาภรรยาเที่ยวขอทานอยู่ในพระนครนี้ ถ้าเศรษฐีบุตรเศรษฐีนี้ ไม่ผลาญทรัพย์ทั้งหมด ในตอนหนุ่ม เอาไปทำธุรกิจ เขาจะได้เป็นเศรษฐีอันดับหนึ่งของพระนครทีเดียวแหละเพราะกำลังบุญเขามันมีมาก และถ้าออกบวชประพฤติพรหมจรรย์จะได้บรรลุเป็นพระอรหัตผล ถ้าภรรยาบวชเป็นภิกษุณี ก็จะได้ถึงบรรลุพระอนาคามี แต่ถ้าหากว่าตอนหนุ่มเที่ยวเล่นกินแต่มาคิดได้ตอนวัยกลางคน แล้วก็เอาทรัพย์ที่เหลืออยู่ทำมาหากิน กำลังบุญเนี่ยจะส่งผลให้ได้เป็นมหาเศรษฐีอันดับสองของพระนคร แต่ถ้าหากออกบวช จะได้บรรลุเป็นพระอนาคามี และภรรยาเหมือนกัน ถ้าบวชเป็นภิกษุณี ก็จะบรรลุพระสกทาคามิผล แต่ถ้าหากเที่ยวทั้งวัยหนุ่มวัยกลางคน ทรัพย์ยังหมดไปแต่พอยังเหลืออยู่ พอปัจฉิมวัย ขยันทำมาหากิน กำลังบุญยังส่งผล ให้ไปเป็นมหาเศรษฐีอันดับสามของพระนคร ถ้าเกิดไม่มีอารมณ์รวยไปบวช จะได้บรรลุถึงพระสกทาคามิผล ฝ่ายภรรยาเหมือนกัน ถ้าเอาบวชเป็นภิกษุณีก็จะได้บรรลุเป็นพระโสดาบันกันทีเดียว แต่ น่าเศร้า ทั้งสองได้เสื่อมจากทรัพย์ซะแล้ว และก็เสื่อมจากมรรคผลนิพพานด้วย เป็นอย่างนี้แหละอานนท์ คนเขาเนี่ยไม่ประพฤติพรหมจรรย์ และก็ไม่หาทรัพย์ในวัยหนุ่มสาว จะซบเซาเหมือนนกกระเรียนแก่ ที่อยู่ในหนองน้ำที่แห้งขอดไม่มีปลาเลย โอ้ดูพระองค์อุปมา ไม่บวชในวัยหนุ่ม ไม่ทำมาหากินในวัยหนุ่มสาว ย่อมนอนทอดถอนใจถึงทรัพย์เก่าๆ ที่เสื่อมสลายไปแล้ว เหมือนลูกศรที่ตกจากแหล่งที่ไม่มีแรงวิ่งต่อไปแล้ว วิ่งต่อไปไม่ได้ ดังนั้นโทษของสุราเนี่ยนอกจากจะทำลายตนเองแล้ว ยังทำลายครอบครัวและหมู่ญาติ รวมถึงทรัพย์สินเงินทองบ้านช่อง และที่สำคัญที่สุดคือหนทาง พระนิพพาน สุรามีโทษอย่างนี้เนี่ย เพราะฉะนั้นทุบมันให้หมด ใครมีอยู่ที่บ้านเอาไปทุบนะ